ช่อง Tam Jai To Day บทที่593ตรงนี้คุณพูดยังไงก็อย่างนั้น ในเวลาอันรวดเร็วในทีมก็ลดเหลือเพียง2คนและก็ใกล้ถึงคิวหลินหยุน ด้านหน้าจาก13คนแรกมีเพียง5คนเท่านั้นที่ผ่านไป ดูเหมือนว่าการตรวจสอบของหุบเขาเทพยาจะเข้มงวดมาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันสามารถทำให้เกิดธุรกิจเหมือนที่ชายหนุ่มคนนั้นทำในตอนนี้ ในที่สุดก็ถึงคิวของหลินหยุน ผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบเป็นชายหนุ่มชุดขาวมีใบหน้าเย็นชาและมองดูทุกคนเหมือนไม่ถูกชะตากับใคร มีโต๊ะอยู่ข้างหน้าเขาข้างบนมีสมุดลงทะเบียนและเขากำลังถือปากกาเพื่อบันทึกข้อมูลบางอย่าง เมื่อถึงคิวของหลินหยุนชายหนุ่มไม่มองหลินหยุนแหงนหน้าขึ้นคนต่อไป หลินหยุนก้าวไปข้างหน้าชายหนุ่มก้มศีรษะลงและเขียนต่อไปแล้วถามว่าทำอะไร มาขอยาหลินหยุนพูดเบาๆนำอะไรมาแลกเปลี่ยนชายหนุ่มที่รับผิดชอบตรวจสอบยังคงก้มหน้าและเขียนต่อไป โอสถหลินหยุนพูดจบแล้วนำยาเม็ดหนึ่งที่สว่างไสวและละเอียดวางไว้บนโต๊ะ ทันใดนั้นออร่าอันหอมสดชื่นแผ่กระจายไปทั่วอากาศ คนรอบข้างชั่วขณะมีความรู้สึกสดชื่นขึ้นมา ชายหนุ่มชุดขาวก็หยุดเขียนทันทีและมองดูโอสถอย่างเหลือเชื่อใช้เวลา1 นาทีเต็ม เขาจึงถอนหายใจยาว นี่คือยาทิพย์ล้ำเลิศ ทันใดนั้นชายหนุ่มก็เงยหน้าขึ้นมองไปที่หลินหยุน จากนั้นดูเหมือนจะรู้สึกว่าหลินหยุนยังหนุ่มเกินไปไม่เหมือนคนที่สามารถกลั่นโอสถล้ำเลิศได้ จากนั้นเลยขมวดคิ้วและถามว่านายเอายาทิพย์ล้ำเลิศมาแลกเปลี่ยนกับอะไร หลินหยุนพูดว่าฉันต้องการยาวัสดุยา วัสดุยาชนิดใดบางทีหุบเขาเทพยาของเราอาจไม่มีวัสดุยาที่สามารถแลกเปลี่ยนกับนายได้ชายหนุ่มพูด อย่ากังวลวัสดุยาที่ฉันต้องการแลกเปลี่ยนไม่ใช่ของมีค่าแต่มีหลายชนิดเท่านั้นหุบเขาเทพยาจะต้องมีอย่างแน่นอน โอเคชายหนุ่มพูด ในขณะที่หลินหยุนผ่านการตรวจสอบและกำลังจะเข้าสู่ประตูใหญ่ของหุบเขาเทพยาคุณชายเหยียนที่นั่งอยู่ข้างหลังตลอดทันใดนั้นก็เดินเข้ามา เดี๋ยวก่อนคุณชายเหยียนตะโกนด้วยใบหน้าบูดบึ้ง ชายหนุ่มผู้ตรวจสอบขมวดคิ้วแต่สำหรับคุณชายเหยียนเขาก็ไม่กล้าไปทำให้ขุ่นเคือง มีอะไรเหรอชายหนุ่มผู้ตรวจสอบถามอย่างเคร่งขรึม คุณชายเหยียนจ้องมองหลินหยุนไม่กระพริบตาไอ้หนุ่มรู้สึกว่านายจะน่าคุ้นๆจากนั้นสายของเขาก็จ้องมองไปที่เสี่ยวจุยที่อยู่ข้างๆหลินหยุนรู้สึกถึงร่างของเสี่ยวจุย หดตัวหลบอยู่ข้างหลังเขา เป็นเธอ ฉันจำเธอได้ เธอเป็นขอทานที่เมื่อวานมาคุกเข่าอยู่ที่ประตูใหญ่ของหุบเขาเทพยา ทันใดนั้นคุณชายเหยียนก็ตะโกนเสียงดัง แม้ว่าเสี่ยวจุยจะไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูดแต่ว่าจากการแสดงออกของเขาสามารถคาดเดาได้ว่าคุณชายเหยียนจำตัวตนของเธอได้แล้ว เมื่อเห็นปฏิกิริยาของเสี่ยวจุยคุณชายเหยียนก็ยิ่งแน่ใจในความคิดของเขามากขึ้นจ้องไปที่หลินหยุนด้วยใบหน้าที่พอใจและพูดเยาะเย้ยนายเป็นคนที่ทุบตีฉันเมื่อวานนี้ หืมอย่าคิดว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเองแล้วฉันจะจำนายไม่ได้ ฉันเคยบอกแล้วตราบใดที่ฉันยังอยู่ที่นี่ นายอย่าคิดว่าจะเข้าประตูหุบเขายาเทพได้ ชายหนุ่มผู้รับผิดชอบการตรวจสอบคนนั้นขมวดคิ้วเล็กน้อยมองไปที่คุณชายเหยียนด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเขาผ่านการตรวจสอบแล้วและโอสถเม็ดนั้นที่อยู่ในมือเขามีมูลค่าสูงมาก หากนายขวางเขาไว้ข้างนอก ถ้าเจ้าหุบเขารู้จะไม่ปล่อยนายไปแน่นอน คุณชายเหยียนเยาะเย้ยโอสถอะไรเขาไปมีโอสถได้ไง มันเป็นแค่ของปลอม ชายหนุ่มผู้ตรวจสอบพูดอย่างเย็นชานายกำลังตำหนิประสิทธิภาพในการทำงานของฉัน คุณชายเหยียนทำท่าหยิ่งผยอง ประสิทธิภาพการทำงานของนายฉันไม่ไปตำหนิหรอก แต่ฉันได้แจ้งพ่อบ้านแล้วในไม่ช้าเขาจะมาตรวจสอบด้วยตัวเอง ถ้านายมีความคิดเห็นใดๆเมื่อพ่อบ้านมาแล้ว นายก็บอกเขาด้วยตัวเอง ชายหนุ่มที่รับผิดชอบตรวจสอบขมวดคิ้วถ้าเป็นเพียงคุณชายเหยียนเขาคงจะเตะกระเด็นออกไปแล้ว เขาแค่กลัวลุงของคุณชายใหญ่ที่เป็นพ่อบ้านหุบเขาเทพยา ตอนนี้พ่อบ้านมาด้วยตนเองด้วยอำนาจของเขาเองย่อมไม่สามารถโต้แย้งได้ เมื่อเห็นว่าผู้ตรวจสอบไม่พูดอะไรคุณชายเหยียนมีสีหน้าพึงพอใจ เอาล่ะ นายก็ไปทำตามที่ฉันบอกก่อน สิ่งของของคนคนนี้เป็นของปลอมไล่พวกเขาทั้งคู่ออกไปคุณชายเหยียนชี้ไปที่หลินหยุนตะโกนด้วยสีหน้าน่ากลัว ชายหนุ่มผู้ตรวจสอบไม่ได้ส่งเสียงใดๆและเขาจะไม่ไล่หลินหยุนออกไปแน่นอน มูลค่าของโอสถล้ำเลิศเม็ดหนึ่งในฐานะที่เป็นคนในหุบเขาเทพยาเขาเข้าใจชัดเจน แม้ว่าหุบเขาเทพยาจะไม่ขาดแคลนโอสถล้ำเลิศแต่ว่าโอสถล้ำเลิศในหุบเขาเทพยานั้นหายากมากหากมีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเม็ดอัจฉริยะของหุบเขาเทพยาสามารถทำการวิจัยได้จนกว่าจะมีการปรับสูตรยาของโอสถล้ำเลิศ มันเหมือนกับประเทศที่ล้าหลังเก็บเครื่องบินการรบรุ่นที่ 5 ของสหรัฐอเมริกามา แล้วนำไปศึกษาค้นคว้าเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 นี้ก็จะเป็นสมบัติ เพียงแต่ว่าเห็นได้ชัดว่าคุณชายเหยียนกำลังแก้แค้นส่วนตัวและยังมีพ่อบ้านอยู่เบื้องหลังสนับสนุนเขาชายหนุ่มผู้ตรวจสอบก็ไม่มีวิธีใดๆในเวลานี้ชายวัยกลางคนสวมชุดจีนสีขาวและเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว คุณลุงเมื่อเห็นคนที่มาคุณชายเหยียนตะโกนด้วยความตื่นเต้นดีใจรปภ.
ที่ยืนอยู่หน้าประตูรีบยืนตัวตรงทำความเคารพผู้เสียงทักทายพร้อมเพรียงกันสวัสดีพ่อบ้าน ชายหนุ่มผู้ตรวจสอบเห็นพ่อบ้านก็ก้มหน้าลงและพูดว่าสวัสดีคุณพ่อบ้าน พ่อบ้านพึมพำเบาๆมีพลังอำนาจเต็มที่ การตรวจสอบเป็นยังไงบ้างฉันได้ยินมาว่ามีคนเอาโอสถปลอมมาเพื่อต้องการให้ผ่าน นายต้องระวังให้ดี พ่อบ้านพูดอย่างจริงจังและหนักแน่น คุณชายเหยียนค่อยๆย่องมาข้างๆพ่อบ้านพูดสองสามคำข้างหูของพ่อบ้านและสายตาอันโหดเหี้ยมก็จ้องไปที่หลินหยุน เห็นได้ชัดว่าเขากำลังพูดให้ร้ายหลินหยุน พ่อบ้านเหลือบไปมองหลินหยุนพยักหน้าและพูดว่าฉันรู้แล้ว ชายหนุ่มผู้ตรวจสอบมองไปที่พ่อบ้านก้มศีรษะและพูดว่าในเมื่อพ่อบ้านอยู่ที่นี่ผมไม่กล้ามาแสดงความไร้ประสิทธิภาพต่อไปให้พ่อบ้านตรวจสอบเอง คนหนุ่มรู้วิธีก้าวและถอยหนี พ่อบ้านหัวเราะและพูดด้วยท่าทางอ่อนน้อมถ่อมตนไม่จำเป็นคุณเป็นผู้ตรวจสอบฉันแค่ต้องดูอยู่ข้างๆแต่ว่าพ่อบ้านก็ร้ายกาจมากกว่าที่เขาคิดนี่มันชัดเจนแล้วว่าต้องการให้เขานำเรื่องส่วนตัวมาทำผิดกฎถ้ามีอะไรผิดพลาด แต่ว่าเขาไม่กล้าขัดขืนพ่อบ้าน ตำแหน่งระดับสามารถสูงบทขยี้ผู้คนจนตายได้ หุบเขาเทพยามีลำดับชั้นที่เข้มงวดสิ่งที่ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องปฏิบัติต่อผู้บังคับบัญชาก็คือต้องเชื่อฟังอย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ตามผู้ตรวจสอบก็ไม่ใช่คนกระจอกกระจอกในเมื่อพ่อบ้านต้องการให้เขารับผิดถ้างั้นเขาก็ต้องดึงพ่อบ้านไปซวยด้วยกัน คุณสองคนผ่านการตรวจสอบแล้วสามารถเข้าไปได้ผู้ตรวจสอบพูดกับหลินหยุน คุณชายเหยียนตกตะลึงและตะโกนว่านายหมายความว่าอย่างไร พ่อบ้านยิ้มแล้วพูดว่าเด็กคนนี้อายุยังหนุ่มเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนกับพวกเรา ผู้ตรวจสอบพูดว่าโอสถล้ำเลิศฉันตรวจสอบแล้วเป็นของจริง พ่อบ้านหัวเราะและพูดว่าเขาอายุหนุ่มขนาดนี้ไปเอาโอสถล้ำเลิศมาจากไหนเป็นของปลอมหรือเปล่ามันเป็นเรื่องใหญ่ เพื่อความปลอดภัยให้ฉันดูอีกครั้งจะดีกว่า ชายหนุ่มผู้ตรวจสอบเย้ยหยันในใจเขารู้ว่าคนที่พ่อบ้านและคุณชายเหยียนต้องการกำจัดการกับชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขา ดังนั้นเขาจงใจปล่อยให้ชายหนุ่มเข้าไปเพียงเพื่อให้พ่อบ้านลงมือขวางด้วยตัวเอง แน่นอนพ่อบ้านก็จะซวยพร้อมเขา ผู้ตรวจสอบมองไปที่หลินหยุนและพูดว่าขอโทษนะพ่อบ้านของพวกเรารู้สึกกังวลใจเล็กน้อย และต้องการดูโอสถของนายอีกครั้ง สายตาของหลินหยุนเปลี่ยนจากใบหน้าของผู้ตรวจสอบมองไปทางด้านพ่อบ้าน จากนั้นยื่นยาปฐมภูมิให้พ่อบ้าน เมื่อมองดูโอสถนั้นพ่อบ้านดูตกใจนี่เป็นโอสถที่ล้ำเลิศจริงๆเมื่อเทียบกับโอสถล้ำเลิศไม่กี่เม็ดในหุบเขาเทพยาไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพของยาหรือรูปลักษณ์ดีกว่าหลายร้อยเท่า ช่อง Tam Jai To Day บทที่594พ่อบ้านหาเรื่องให้ลำบากใจ พ่อบ้านมองไปที่หลินหยุนแววตาฉายแววตื่นตระหนก คาดไม่ถึงเลยว่าไอ้หนุ่มคนนี้ยังหนุ่มยังแน่นครั้งแรกก็ยอมเอาโอสถล้ำเลิศออกมา อย่างไรก็ตามไอ้หนุ่มคนนี้กล้าที่จะทุบตีหลานของเขาเห็นได้ชัดว่าไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาถ้าเขาไม่สั่งสอนเขาสักครั้งอาจจะถูกคนอื่นหัวเราะเยาะได้ พ่อบ้านหัวเราะคิกคักเผยให้เห็นท่าทางที่ดูถูกเหยียดหยามไอ้หนุ่ม นายใช้ของปลอมมาหลอกลวง นายรู้ไหมว่าที่นี่มันที่ไหน ต่อหน้าหุบเขาเทพยาของปลอมทั้งหมดจะไม่ปรากฏให้เห็น หลินหยุนมองเขาด้วยแววตาไม่แยแสคุณดูจากไหนว่านี่เป็นของปลอม พ่อบ้านดูพึงพอใจและพูดในใจว่ารู้อยู่แล้วว่านายจะต้องถามคำถามแบบนี้ อย่างแรกเลยโอสถที่จริงจะไม่มีละเอียดและสว่างขนาดนี้ ทุกคนรู้ดีว่าโอสถนั้นทำมาจากวัสดุยาที่ผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนมากมายจนนับไม่ถ้วนในการกลั่นออกมา มันจะละเอียดและสว่างได้อย่างไร ระหว่างที่พ่อบ้านพูดก็หยิบโอสถขึ้นมาให้ทุกคนดู ทุกคนที่อยู่รอบๆเป็นผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญด้านนี้จะแยกแยะได้อย่างไรว่าโอสถดีหรือไม่ดี เพียงแต่ว่าหลังจากได้ยินสิ่งที่พ่อบ้านพูดดูเหมือนจะมีเหตุผลเช่นนั้นต่างพากันพยักหน้า ใช่พ่อบ้านเป็นผู้มีประสบการณ์โอสถที่กลั่นจากวัสดุยาจะละเอียดและสว่างเช่นนี้ได้งอ นี่อาจเป็นของปลอมบางทีกินเข้าไปแล้วอาจจะเป็นพิษถึงตายได้ พ่อบ้านพูดต่อนอกจากนี้กลิ่นหอมนี้ขอถามวัสดุยาผ่านกระบวนการเผาและกลั่นมากมายขนาดนี้จะมีกลิ่นหอมได้ไงนี่เห็นได้ชัดว่าเกิดจากสารเติมแต่ง พ่อบ้านยังคงหลอกลวงคนต่อไป เพียงแต่ว่าโอสถของหุบเขาเทพยามีกลิ่นหอมน้อยมากเนื่องจากวิธีการกลั่นของพวกเขานั้นดั้งเดิมและมักง่ายเกินไปและสารอาหารส่วนใหญ่ในวัสดุยาได้รับการกลั่นโดยพวกเขากลั่นจนละลายหมด ดังนั้นนักกลั่นยาในโลกบู๊เหล่านี้กับนักกลั่นยาในโลกเซียนจึงเทียบกันไม่ได้เลย เพียงแต่ว่าทุกคนรู้สึกว่าสิ่งที่พ่อบ้านพูดนั้นมีเหตุผล และพวกเขาก็เห็นด้วย หลังจากผ่านกระบวนการกลั่นและเผาไม่มากมายขนาดนี้จะยังเก็บกลิ่นหอมไว้ได้อย่างไรเช่นการเผาถ่านการเผาไม่นั้นเป็นสีดำทั้งหมด นี่คือการกลั่นโอสถจะเหมือนกับการเผาถ่านได้อย่างไร การกลั่นยาเป็นอย่างไร ฉันคิดว่ามันเหมือนกับการเผาถ่าน เมื่อได้ฟังการสนทนาจากฝูงชนใบหน้าของพ่อบ้านก็ยิ่งภูมิใจมากขึ้นไปอีก ยังมีข้อสงสัยประการสุดท้าย จู่ๆพ่อบ้านก็มองมาที่หลินหยุนและพูดด้วยสีหน้างุนงงขอถามหน่อยเถอะปีนี้นายอายุ20ปีหรือยัง พ่อบ้านก็หันหน้าไปทางฝูงชนและพูดเสียงดังทุกคนลองคิดดูนักกลั่นยาที่ยอดเยี่ยม พ่อบ้านชี้ไปที่หลินหยุนและเขาอย่างมากที่สุดก็อายุ20ต้นๆตามอายุของเขาจะกลั่นโอสถล้ำเลิศได้อย่างไร ท้ายที่สุดพ่อบ้านก็ได้ข้อสรุปว่าดังนั้นฉันคิดว่าโอสถเม็ดนี้ต้องเป็นของปลอมแน่นอน ใช่แล้วของปลอม ยังดีที่พ่อบ้านมีสายตาแหลมคมแค่จ้องมองแวบเดียวก็รู้ว่าโอสถนี้เป็นของปลอมคุณชายเหยียนอยู่ข้างหลังตะโกนเสียงดัง ทุกคนที่อยู่รอบๆหลังจากที่พ่อบ้านอธิบายเสร็จทุกคนก็เชื่อในตัวพ่อบ้านเช่นกัน ที่แท้มันเป็นของปลอมฉันก็ว่าแล้วเขาอายุหนุ่มขนาดนี้ จะมีโอสถล้ำเลิศเช่นนี้ได้อย่างไร ไอ้หนุ่มคนนี้สติไม่ดีหรือเปล่าไปเอาโอสถปลอมมาหลอกในหุบเขาเทพยาหุบเขาเทพยากลั่นโอสถมาตั้งแต่บรรพบุรุษทำไมเขาไม่ใช้สมองคิดดูดีๆ ทุกคนมองไปที่หลินหยุนและยิ้มเยาะเย้ยเผยให้เห็นถึงการดูถูก แม้แต่ผู้ตรวจสอบคนนั้นก็ยังสงสัยเล็กน้อยโอสถของหลินหยุนจะเป็นของปลอมหรือเปล่า คุณชายเหยียนอยู่ด้านหลังก็เยาะเย้ยอีกครั้งไปเอาโอสถปลอมมาหลอกลวงหุบเขาเทพยาสมองโดนลาเตะมาหรือรีบไสหัวไปจากที่นี่ ไสหัวออกไป ลูกน้องหลายคนที่อยู่ข้างๆคุณชายเหยียนตะโกนด้วยความรังเกียจ พ่อบ้านเหลือบมองหลินหยุนอย่างมีชัยและรอยยิ้มชั่วร้ายก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากไอ้หนุ่มแม้ว่าโอสถของนายจะเป็นจริง มาถึงตรงที่ฉันก็สามารถบอกได้ว่ามันเป็นของปลอมใครให้นายไม่ไว้หน้าฉันกล้ามาทุบตีหลานชายของฉันสมควรแล้ว หลินหยุนสีหน้าไร้ความรู้สึกและมองไปที่พ่อบ้านและพูดอย่างเฉยชาปากของแกนี่ไร้กาจมาก ในเมื่อแกบอกว่ามันเป็นของปลอม ถ้างั้นฉันจะไปที่หุบเขาเทพยาเพื่อถามเจ้าหุบเขาดูซิว่าโอสถของฉันเป็นของปลอมหรือเปล่า สีหน้าของพ่อบ้านเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เขาทำเช่นนี้เพื่อใช้อำนาจหาผลประโยชน์ส่วนตัวถ้าเจ้าหุบเขาเห็นโอสถเม็ดนี้เขาจะรับรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นโอสถล้ำเลิศที่สุด ในเวลานั้นด้วยวิจิตรของโอสถเม็ดนี้เจ้าหุบเขาจะต้องยกย่องว่าเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอน แม้ว่าพ่อบ้านอยู่ในหุบเขาเทพยาจะมีอำนาจมากมายแต่เมื่อเทียบกับคนระดับสูงในหุบเขาเทพยาเขาเป็นได้แค่คนรับใช้ เมื่อหุบเขาเทพยารู้ว่าเขาได้ละทิ้งโอสถล้ำค่าเช่นนี้ไปแล้วจะต้องลงโทษเขาอย่างแน่นอนและไม่แน่อาจถูกปลดออกจากการเป็นตำแหน่งพ่อบ้าน ดังนั้นไม่ว่ายังไงเขาจึงไม่อาจปล่อยให้หลินหยุนเข้าไปในหุบเขาเทพยาได้ หืม นายคิดว่าหุบเขาเทพยาเป็นสถานที่แบบไหน นายบอกว่าจะเข้าไปก็เข้าไปได้เหรอ คนหลอกลวงอย่างนาย ฉันยังไม่ได้เอาเรื่องที่นายใช้โอสถปลอมมาหลอกหุบเขาเทพยาเลย นายยังต้องการเข้าไปหลอกเจ้าหุบเขาของพวกเราอีกเหรอ มานี่เรียกลูกน้องมาลากเขาออกไปจากที่นี่ พ่อบ้านไล่คนออกไปทันที ทันใดนั้นรปภ.สองคนที่หน้าประตูก็เดินเข้ามาคุณชายเหยียนขยิบตาให้ลูกน้องของเขาหลายคนพวกเขาหลายคนอยู่ข้างหลังรปภ.
และเดินตามไป คุณชายเหยียนซ่อนตัวอยู่หลังพ่อบ้านและเยาะเย้ยไอ้หนุ่มฉันรู้ว่านายเป็นนักบู๊คนหนึ่ง ฉันจะดูว่านายจะกล้ามาอาละวาดในหุบเขาเทพยาหรือไม่ เมื่อหลินหยุนกล้าลงมือกับคนในหุบเขาเทพยาก็จะทำให้ผู้คนที่อยู่ด้านในตื่นตัวและเมื่อถึงเวลานั้นหลินหยุนก็ต้องตายแน่นอน นี่เป็นแผนการของคุณชายเหยียน และถ้าหลินหยุนไม่ลงมือทำอะไรเลยถ้างั้นเขาก็แค่ถูกขับไล่ออกไปแม้แต่ประตูของหุบเขาเทพยาก็เข้าไปไม่ได้ ดังนั้นคราวนี้สำหรับหลินหยุนรู้สึกค่อนข้างลำบากใจ เพียงแต่ว่าหลินหยุนไม่คิดมากพ่อบ้านอยู่ตรงนี้พูดหน้ามือเป็นหลังมือและเขาทนดูไม่ไหวตั้งนานแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะครั้งนี้เขามาเพื่อขอยาและไม่อยากสร้างปัญหาเขาจะปล่อยให้พ่อบ้านหุบเขาเทพยามาแสดงตัวโอ้อวดต่อหน้าเขาได้อย่างไร ไอ้หนุ่มนี่ไม่ใช่ที่ที่นายจะมาอาละวาดรีบไสหัวออกไปรปภ.สองคนเดินเข้ามาแล้วพูดกับหลินหยุน หลินหยุนเหลือบมองทั้งสองคนอย่างเย็นชามองเพียงแวบเดียวรปภ.ทั้งสองก็สั่นสะท้านไปทั้งตัวขาทั้งสองข้างก็สั่น สายตาคู่นั้นของหลินหยุนน่ากลัวมากข้างในมีฉากของนรกปรากฏขึ้นคนธรรมดามองดูแล้วและดูเหมือนว่าจิตวิญญาณของพวกเขาจะถูกครอบงำเร็วเข้าไล่เขาออกไปพ่อบ้านเห็นรปภ.ทั้งสองคนยืนนิ่งอยู่กับที่ก็ตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวรปภ.สองคนจะกล้าเข้าไปได้ไงพวกเขากุมหัวตัวเองแล้วนั่งยองๆบนพื้นตกใจจนทรุดตัวลง ลูกน้องหลายคนของคุณชายเหยียนต่างจ้องมองหน้ากันมองที่หลินหยุนอย่างระมัดระวังไม่กล้าแม้แต่จะก้าวเดิน พ่อบ้านตกตะลึงเขาคิดว่าหลินหยุนไม่กล้าลงมือไม่คาดคิดเขากล้าที่จะลงมือตรงหน้าประตูใหญ่หุบเขาเทพยา ไอ้หนุ่ม นายกล้าลงมือในหุบเขาเทพยาในต้องการจะบุกเข้าไปในหุบเขาเทพยาของฉันหรือพ่อบ้านตะโกนอย่างโกรธจัด แม้ว่าเขาจะสงสัยว่าหลินหยุนเป็นนักบู๊ที่มีฐานการฝึกฝนที่ไม่ได้แต่ว่าเมื่อเขาคิดถึงหุบเขาเทพยาที่อยู่เบื้องหลังเจ้าบ้านก็ไม่กลัวอะไรเลย ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ไอ้หนุ่มคนนี้ถูกฉันจับได้ว่าใช้ของปลอมและตอนนี้เขาก็ลงมือทำร้ายคนในหุบเขาเทพยาเป็นอาชญากรรมที่ชั่วร้าย ถ้าวันนี้ไม่ให้บทเรียนกับเขาหุบเขาเทพยาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน พ่อบ้านตะโกนสั่งลูกศิษย์ของหุบเขาเทพยาคนหนึ่งไปเรียกหน่วยรักษาความปลอดภัยมา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ